ทั้งฤดูกาลทั้งอากาศมันก็กำลังดีเลยนะนี่มันเป็นวันที่เหมาะสำหรับการไปขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะ โคมิยะตอนนี้นะมันดึกแล้วนะแถมยังเป็นกลางฤดูร้อนพยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนจะตกแถมเพิ่งจะกินเบียร์ไปด้วย <laughs> สวัสดีครับผมนะ Flyingseal ที่ภาคนี้เสร็จแต่ art ซาดาโกะน่ารักน่ารักจนรู้สึกว่าผีเดอะริงไม่ได้น่ากลัวเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม MOOZ ก็ครั้งที่แล้วนะครับเราจบไปสองฉากจบเนาะก็คือฉากจบแรกที่เหมือนเราจะถูกป้ายความผิดให้และฉากจบที่สองดูเหมือนว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังอาจจะเป็นผี มันเป็นผีจริงเหรอถ้าเป็นผีทำไมต้องไปแอบในตู้ด้วยผมสงสัยตรงข้อนี้มากเลยอะเอาเป็นว่าเราไปเล่นเรื่อยๆจนกว่ามันจะเจอฉากจบที่แท้จริงกันแล้วกันนะครับว่าตกลงมันผีหรืออะไรกันแน่อ๋อมันมีเส้นทางให้เลือกเพิ่มนะครับเอาตรงไหนดีนะเอาตั้งแต่ point สองเลยดีไหมนะ point สองเลยแล้วกันโอเคปะตรงนี้มันไม่มีอะไรเลยนี่หว่าเลือกเลือกอื่นเลือกอื่นไปไป point สามเลย point สามเลยมันไม่มีอะไรเลยมันเลือกไปหมดแล้วอ่ะก็ต้องกลับมาตรงนี้เนาะโอเคก็มาตรงนี้มันจะเป็นหัวข้อคุยกับ action เออคราวนี้เราลองคุยบ้างไหมคุยเรื่องแบบทั่วๆไปดูเผื่อจะได้แบบจะได้ keyword อะไรมาอย่างเงี้ยว่าแต่เป็นยังไงบ้างล่ะพักเนี้ยฮะอืมก็เรื่อยๆเนี่ยนะแล้วโคมิยะล่ะฮะเออฉันก็ไอ้นั่นกับประมาณไอ้นั่นหรือเปล่านะงั้นเหรออืมไม่ค่อยมีอะไรพูดเลยพูดเรื่องนี้ธรรมดาเกินไปจนบทสนทนาจบแล้วไม่ได้อะไรเลยเหรอหรือว่าจะมีอะไรให้หน่อยน่ะถ้าคิดจะชี้นำอีกฝ่ายแล้วก็อย่างน้อยก็คงต้องเปรยอะไรเอาไว้หน่อยหัวข้อเอาเป็นหัวข้อเรื่องงานสมกับเป็นคนทำงานดีไหมนะเอาเป็นเจ้านั่นหรือว่าจะเป็นความคิดของที่ที่เจ้ามุรดาย้ายไปดีนะอันนี้มันเป็นหัวข้อสีเขียวครับมันเป็นหัวข้อที่เอาไว้พูดหรือเปล่านะอ่ะได้รับ keyword แล้วโอเคเรื่องงานกับเรื่องสถานที่ที่ย้ายไปอ๋อคือทุกครั้งที่เลือกอ่ะมันจะมีไอ้นี่เวลามันจะเดินใช่ไหมเออเรื่องที่ที่ย้ายดีไหมอ่ะมันมีที่นั่นเขามีข่าวลือเรื่องวิญญาณอะไรหรือเปล่าอ่ะมุราดาแล้วที่ที่ย้ายไปเป็นยังไงบ้างล่ะฮะนั่นสินะก็ค่อนข้างที่จะอยู่สบายเลยนะมุราดาน่ะจะต้องย้ายไปที่เมืองวายจังหวัดข้างๆเพื่อที่จะไปทำงานหลังจากเขาย้ายไปแล้วนะผมไปเที่ยวเล่นหนึ่งครั้งค่อนข้างที่จะอยู่ในเมืองเลยจำได้ว่าผมรู้สึกอิจฉาหน่อยๆแล้วเราอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่ในเมืองกันเหรอมันใกล้กับสถานีรถไฟด้วยนะแล้วแล้วนั่งรถไฟแค่สายเดียวก็ไปถึงที่ทำงานเลยค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะแถมยังมีที่จอดรถให้ด้วยก็เลยทำงานอดิเรกต่อได้เอ๊ะงานอดิเรกมันมีงานอดิเรกอะไรโอ้ได้รับคำ keyword ต่อซูเปอร์มาร์เก็ตเองก็ใกล้จนที่เดินไปได้ร้านสะดวกซื้อเองก็มีเต็มไปหมดเลยความปลอดภัยเองก็เออไม่สิเอ๊ะไม่ปลอดภัยเหรอพอพูดถึงตรงนั้นเขาก็ทำหน้าหมองลงเล็กน้อยอืมมีอะไรงั้นเหรอก็ที่บริษัทนะนะมีรุ่นพี่ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆฉันน่ะแล้วบ้านของคนคนนั้นเขาเอ๊ะเป็นอะไร ก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนมีข่าวลือว่ามีขโมยไปขึ้นบ้านรุ่นพี่คนนั้นน่ะนะอ๋อนั่นมันฟังดูอันตรายนะน่ะ ฉันเองก็อาศัยอยู่ข้างๆด้วยนะก็เลยคิดว่าคงไม่ใช่เรื่องของคนอื่นคนไกลแต่ก็ดูเหมือนสุดท้ายจะไม่ได้ถูกขโมยอะไรไปนะเอ๊ะ ขโมยไปขึ้นบ้านของรุ่นพี่ที่นั่งอยู่ข้างๆมุระดะ หมายความว่าไอ้ผู้หญิงที่อยู่ในในตู้เก็บของเนี่ยเป็น stalker ที่แบบไปเช็คผู้หญิงที่อยู่ใกล้ๆกับมุระดะหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผีไม่น่าทำงั้นนะ stalker หรือเปล่าเราอะ เห็นว่าอีกฝ่ายน่ะถือมีดไว้ด้วยแล้วก็ถูกข่มขู่ก็เลยเจอเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวอ๋อไม่ได้แค่แอบเข้าไปขโมยแต่ว่าเจอตัวเป็นๆเลยเหรอ หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยคุยกับใครเลยนะนะทั้งที่ก่อนหน้านี้เป็นมิตรกับทุกคนเลยแท้ๆมีด แล้วคนร้ายนั่นเป็นผู้หญิงหรือเปล่าล่ะ พูดแบบนี้ไปเจ้าผู้หญิงที่อยู่ในตู้เก็บของเขาจะคิ้วกระตุกหรือเปล่าเอ๊ะ อะ แย่แล้ว ถามเรื่องอะไรไม่เข้าเรื่องเข้าซะแล้ว ถ้าเกิดผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังได้ยินเข้าอาจจะรู้ตัวว่าผมรู้ถึงตัวตนของเธอก็ได้ เรื่องนั้นไม่ได้ยินมาเลยนะว่าแต่พูดถึงการบุกปล้นแล้วฉันคิดว่าเป็นผู้ชายซะอีกนะก็นั่นสินะปกติแล้วนะ ตอนนี้เสียงของผมสั่นหรือเปล่านะแต่ว่าต้องเลี่ยงบทสนทนานี้ออกไปให้ได้อย่างเป็นธรรมชาติอย่าอย่าเปิดมานะเว้ยข้างหลังอะอย่าเปิดมานะเว้ยเออว่าแต่ถ้าเกิดรุ่นพี่คนนั้นเขาไม่พูดแล้วแล้วไปได้ยินเรื่องนั้นมาจากใครล่ะ ก็จากเพื่อนรุ่นเดียวกันจากรุ่นพี่คนอื่นนะนะ ก็พูดได้นี่นะ พูดได้เอ๊ะก็ถ้าเกิดรุ่นพี่คนนั้นไม่พูดแล้วใครจะรู้อ่ะ จะว่าไปแล้วรู้สึกว่าน่าจะพูดกับพนักงานผู้หญิงด้วยกันได้เป็นปกติเลยนะเอ๊ะเฉพาะกับผู้ชายเหรอเอ๊ะหรือว่านายนะแค่ถูกเลี่ยงเฉยๆนะฮะ เสียงไม่ไม่เข้ากับบรรยากาศเกมที่ผ่านมาเมื่อกี้เลย ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกนะ ยอมรับมาเถอะนะ ไม่ใช่ฉันหรอกบางทีคงกลัวผู้ชายนะ เพื่อนร่วมชั้นเอครับปกติเขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่ไม่นึกเลยว่าจะเป็นคนที่ทำเรื่องแบบนั้นคืออะไรทำเป็นเหมือนกับว่าแบบสัมภาษณ์คนรู้จักของคนร้ายอย่างนี้ใช่ไหม เอ๊ะนี่พูดถึงเรื่องอะไรของนายเนี่ย ทำไมมันจู่ๆกลายเป็นมุกตลกไปเฉยเลยอะ ยังไงก่อนอื่นก็ความปลอดภัยมันอาจจะไม่ค่อยดีก็ได้นะนะแถวๆนี้เนี่ยรุ่นพี่คนนั้นเองก็ดูเหมือนจะย้ายไปเร็วๆนี้ด้วยก็ไปเมืองที่อยู่ออกไปห่างเลยนะ ตัวฉันเองก็เน้นไปที่ความสะดวกนะนะตอนนี้ก็เลยไม่ได้คิดเรื่องความปลอดภัยอะไรสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดผู้หญิงอยู่คนเดียวก็คงน่ากลัวกันสินะ จะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ไม่ต่างกันหรอกนะหืม อ๋อใช่พูดถึงสถานการณ์นี้ใช่ไหม อ่ะเปล่าก็แค่บอกว่าระวังตัวไว้มันก็ดีแล้วน่ะ เออก็แบบนั้นสินะ แต่ฉันก็ไม่ได้มีอะไรขโมยด้วยนะไม่เป็นไรหรอกฮ่าฮ่าชีวิตแกไง <laughs> เงียบเลยถึงกับเงียบเลย มุรดาหัวเราะออกมาอย่างไม่ทุกข์ร้อนแต่ผมไม่สามารถหัวเราะกลับไปให้เขาได้ดีนัก บางทีโจรที่อยู่ในเรื่องเมื่อกี้นั่นอาจจะเป็นคนคนเดียวกับผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังนั่นก็ได้ไม่ใช่เหรอเออเพราะว่าถ้าเกิดผู้หญิงคนหลังเป็น stalker นะเขาอาจจะแบบแกเนี่ยเข้าใกล้มุรดาคุงของฉันมากเกินไปแล้วนะแกเนี่ยออกไปเลยนะไม่งั้นฉันจะจิ้มแกอะไรประมาณนี้ครับ มันก็เป็นไปได้หรือเปล่านะ ก็ถ้าเกิดจบแค่ถูกขโมยอะไรมันก็ดีนะนะ โอ้เวลาเปลี่ยนอีกแล้วแต่เราได้เมื่อกี้เราน่าจะได้ keyword เพิ่มขึ้นเยอะเลยหรือเปล่านะ คุยเรื่องงานอดิเรกเหรองานอดิเรกเป็นอะไรอ่ะมีที่จอดรถถ้าเกิดมีที่จอดรถแบบนี้หมายความว่ามันต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการเดินทาง ถ้าเป็นการเดินทางก็หมายความว่าจะออกไปข้างนอกได้หรือเปล่า งานอดิเรกคืออะไร จะว่าไปแล้วพักนี้เป็นไงบ้างล่ะพวกงานอดิเรกอะ งานอดิเรกนี่อันไหนล่ะฮะก็มอเตอร์ไซค์เฮ้ยใช่จริงด้วย อ๋อก็ไม่ได้ขี่เลยนะนะ ที่ทำงานก็ห้ามขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยสิวันหยุดเองก็เหนื่อยน่ะก็เลยชอบที่จะอยู่กับบ้านมากกว่าออกไปที่ไหนข้างนอกนี่แหละเจ้านี่เลย งั้นตอนนี้ไปขี่ด้วยกันเถอะฉันเองก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ของฉันด้วยตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอมันห้าทุ่มแล้วคุณแต่คือถ้าเกิดเกลี้ยกล่อมให้ออกไปด้วยกันได้ก็คือรอดแล้วอะใช่ไหม อะได้รับเบิร์ด ได้รับ action เป็นมอเตอร์ไซค์ หา ทั้งฤดูกาลทั้งอากาศมันก็กำลังดีเลยนะนี่มันเป็นวันที่เหมาะสำหรับการไปขี่มอเตอร์ไซค์เลยนะ โคมิยะตอนนี้นะมันดึกแล้วนะแถมยังเป็นกลางฤดูร้อนพยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนจะตกแถมเพิ่งจะกินเบียร์ไปด้วย <laughs> แม่งเอ้ยจะรอดแต่ไม่รอด มันไม่มีอะไรที่เหมาะกับการออกไปขี่มอเตอร์ไซค์เลย <laughs> จริงด้วยนี่มันงานเลี้ยงดื่มสินะลืมไปซะสนิทเลย <laughs> ก็สถานการณ์มันก็ควรให้ลืมอยู่นะ แต่ก็ถ้าเกิดเป็นปลายเดือนหน้าก็น่าจะมีเวลานะ วางแผนไปขี่มอเตอร์ไซค์กันสักประมาณช่วงนั้นดีไหมนะต้องตอนนี้เว้ยตอนนี้ถ้ามันเดือนหน้ามันสายไปแล้ว โถ่เว้ยลองเปลี่ยนหัวข้อดูก็แล้วกัน เฮ้ยมันหาวแล้วว่ะห้าทุ่มครึ่ง โอ้ เอาแล้ว จู่ๆมุรดาก็หาวออกมา ฉันจะง่วงขึ้นมาแล้วสินอนแล้วนะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนผมเผลอตะโกนเออเปล่า เออถ้าเกิดวางไปจะแย่แน่ๆ เอาละยังนอนยังยังดื่มไม่พอเลยดูหนัง horror เหรอ ฉันอยากจะนอนแล้วอืมเรื่อง horror อ๋อจะว่าไปแล้ว นี่เรื่องตำนานเมืองอ๋ออันนี้กลับมา route เดิมมั้ยเหรออ่าไม่สนใจไม่สนใจเราฟังไปแล้วเดี๋ยวมันเข้า route เดิมไม่สนใจเอาเรื่องอื่นดิเรื่องนั้นฉันรู้อยู่แล้วนะใช่แล้ว route เมื่อกี้นายบอกฉันเองนายส่งลิงก์มาให้ที่พอวิดีโอคอลแล้วมีผู้หญิงหน้าขนลุกอยู่ข้างหลังใช่ไหมล่ะอะไรกันนายรู้อยู่แล้วเหรอเนี่ย จะว่าไปแล้ว ฉันเคยได้ยินมาจากไหนกันนะเอ๊ะ เรามีความทรงจำในโลกที่แล้วอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงที่ฉายอยู่ในหน้าจอจะมาเยือนคนที่ได้เห็นและนำโชคร้ายมาให้ เป็นเรื่องผีที่สามารถติดต่อกันได้เอ๊ะ เรื่องนั้นมันรู้สึกว่าเหมือนกับสถานการณ์ในตอนนี้เลยนะ เอ๊ะนี่มันได้ไม่เหมือนกันเหรอมันจบไม่เหมือนกันเหรออ่ะก็ถ้าอย่างนั้นก็แค่นี้นะ ระหว่างที่ผมมัวแต่ไปสนใจเรื่องอื่นมุรดาก็ทำท่าจะตัดสายสนทนาอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็บอกแล้วไงว่าไม่อยากกินเหล้าแล้วเออคือจริงด้วยแล้วของหวานล่ะมากินไอติมกันดีกว่า ชวนกินไอติมกันแบบหลังดื่มเบียร์ครับปกติก็ทำกันเหรอคือถ้าเป็นไอติมของหวานแบบหลังกินเนื้อย่างอะไรอย่างงี้หรือชาบูอย่างเงี้ยพอเข้าใจนะแต่หลังดื่มเบียร์นี่นะไอติมนั่นเหรอ เดิมทีเจ้าหมอนี่ก็ชอบของกินมากกว่าเหล้าด้วยคงแสดงปฏิกิริยาอะไรสักนิดเหรอมั้ง เอ๊ะได้รับ keyword ของกิน ก็อยากกินอยู่หรอกแต่ว่าไม่ไหวแล้วนะมันง่วงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ราตรีสวัสดิ์ ไม่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยโอเคครับได้ฉากจบเดิมมาแต่ก็ได้ keyword เพิ่มมาป่ะได้เรื่องของกินมาเพราะงั้นเหมือนมันจะเป็นไฟบังคับว่าต้องเลือกเมื่อกี้ เพื่อที่จะไปให้เข้าสู่ฉากจบอื่น อ่าเรื่องของกินตอนนี้กลับมาตอนสี่ทุ่ม action มีอะไรเพิ่มไหมนะ แจ้งตำรวจ เอ๊ะแจ้งตำรวจทำไมไม่ขึ้นติ๊กกาถูกอะ ไปช่วยเฮ้ยเดี๋ยว ถ้าไปช่วยก็จบเลยดิเพราะเราไปอะใช่ไหมไปช่วยเลยดิครับ <laughs> จริงด้วยเรามีมอไซค์อยู่นี่นะ ถ้าไปหาด้วยมอเตอร์ไซค์ใช้เวลาสักสองชั่วโมงก็น่าจะถึงบ้านของมุรดา แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งจะกินเบียร์กระป๋องมานะ แต่สถานการณ์นี้ทำให้ผมกินเบียร์ไปแค่ครึ่งกระป๋องเท่านั้นไม่ได้เมาอะไรขนาดนั้น แต่มันก็ทำให้รู้สึกลังเลที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตั้งแต่ตอนนี้แต่ว่ามันสี่ทุ่มแล้วอะแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปสองชั่วโมง คือตอนตอนเที่ยงคืนอะเหมือนมุรดามันง่วงมันจะไปนอนแล้วครับแล้วคือมันจะทันเหรอ ถ้าเกิดถูกตำรวจเจอเข้าผมคงถูกจับข้อหาเมาแล้วขับ ถึงเพื่อนกำลังตกอยู่ในอันตรายแต่นี่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของผมในหลังจากนี้นี่เป็นการกระทำที่ไม่สามารถเลือกทำชุยๆได้ เดิมทีระหว่างที่ไปมันก็ไม่มีหลักประกันอะไรว่าผู้หญิงคนนั้นจะยอมอยู่เฉยลองคิดหาวิธีอื่นก่อนดีกว่า โหเมื่อไหร่คิดก็สามสิบนาทีแล้วเหรอ เอ๊ะมันไม่ขึ้นติ๊กถูกจริงด้วยครับแล้วถ้าเกิดเลือกซ้ำอ่ะไปช่วยไปช่วยอยากจะไปช่วยอ่ะ จะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ในฐานะเพื่อนแล้วน่ะ ไปหาเหรอ เออวันนี้นอนแล้วหรือไม่นะเอ๊ะไวจังเลยนะแล้วทำไมจู่ๆจะไปนอนเหรอฮะอ่ามันก็เหนื่อยๆนะนะ ถ้าอย่างนั้นก็ราตรีสวัสดิ์นะเอ๊ะคราวนี้เราเป็นฝ่ายไปเหรอ ผมหยิบกุญแจมอเตอร์ไซค์ใส่กระเป๋าแล้วก็วิ่งออกไปจากห้อง เอ๊ะแล้วมันจะทันเหรอมันสองชั่วโมงไม่ใช่เหรอต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะ กว่าจะถึงตอนนั้นมันไอ้นี่แล้วนะมันเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะ ผมขึ้นไปคร่อมมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตั้งแอปพลิเคชันแผนที่ไปที่บ้านของมุรดะก่อนที่จะขับไปทั้งอย่างนั้น หลังจากนั้นก็ซิ่งเกินความเร็วที่กฎหมายกำหนดและไม่หยุดพักเลยนอกจากสัญญาณไฟแดงแล้วมันเหมือนกับมีเป็นดาวตกอะไรด้วยครับมันดูมันหมายถึงชีวิตของมุรดะอย่างนั้นเหรออย่าเพิ่งนะมุรดะฉันกำลังไป จังหวะที่ออกมานอกเมืองและเข้าสู่เส้นทางบนเขาที่แสงน้อย ระหว่างที่กำลังจอดอยู่หน้าสัญญาณไฟแดงผมก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างเคลื่อนผ่านไปบนท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ริมสายตาและหันขึ้นไปดู ดาวหาง พอจ้องไปทั้งอย่างนั้นเส้นของแสงก็วาดขึ้นบนฟ้าอีกครั้ง คราวนี้เห็นได้อย่างชัดเจน จะว่าไปแล้วในข่าวมีการพูดถึงฝูงดาวหางวันนี้คือวันนั้นกันสินะเออได้ keyword ใหม่ด้วยครับ ผมขอพรกับดวงดาวถึงเดิมทีผมจะไม่ใช่คนที่โรแมนติกแบบนั้นแต่ตอนนี้ผมอยากจะพึ่งอะไรทุกอย่างที่พึ่งได้ ขออย่าให้เกิดอะไรขึ้นก่อนที่ผมจะไปถึงเลยผมจ้องไปที่ดาวหางและภาวนาจากใจ หลังจากนั้นผมก็ขับต่อไปพอเลยมาได้ครึ่งทาง และเข้ามาในถนนกว้างที่ใช้ความเร็วได้สูง มอเตอร์ไซค์ตรงนั้นหยุดเลยนะหยุดเลยนะตำรวจหรือเปล่าครับมันเป็นเหมือนสามเสียงอะ เสียงแตกทุ้มต่ำก็ดังก้องออกมาจากสปีกเกอร์ตำรวจ <laughs> แย่แล้ว เรื่องเบียร์กระป๋องผุดขึ้นมาในหัวของผมหัวใจเต้นจังหวะนั้นผมเสียหลักมอเตอร์ไซค์ล้มไปกับถนน ไฟท้ายรถสีแดงเคลื่อนสวนไปมาท่ามกลางทิวทัศน์ที่ slow motion นั้นผมเห็นรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมุ่งหน้ามาทางนี้ ร่างของผมถูกอาบไปด้วยไฟหน้าสีขาว จะว่าไปแล้วดาวหางนี่เดิมทีมีความหมายในทางลางไม่ดีใช่ไหมนะโอ้ ผมคิดเช่นนั้นในวินาทีสุดท้ายแล้วหมดสติไป เอ๊ะไม่ได้ไปหาเพื่อนเหรอ เอ๊ะฉากจบหก ดาวตก เออ โอ้ไม่นะโชคดีนะมูราดะ แต่ได้ keyword เป็นฝูงดาวหางมา โอ้ keyword keyword ผมได้ใกล้ได้ครบเหลือขาดอีกสองอันเองครับ Dead End Dead End คืออะไรถ้าผมกดจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ มีเป็น list ฉากจบให้เนาะ ได้มาสามจากเจ็ด ขาดอีกสี่ฉากจบงั้นเหรอ โอเคลองดู อ้าวเหรอครับ โอ้เอ๊ะคุยเรื่องดาวหางได้ตอนนี้เรามีเรื่องดาวหางให้คุยใช่ไหม เออเรื่องงานอดิเรก อ๋อแสดงว่ามีหัวข้อให้คุยเพิ่มขึ้นเนาะแต่ก็ยังอ๋อเรื่อง ไปหาอันนี้ถือว่าไปแล้วอีเมลก็ยังส่งไม่สุดแจ้งตำรวจก็ยังแจ้งไม่สุด ควรจะไปการกระทำเลยดีดีกว่าครับแต่การกระทำมันมีแค่สองอันแล้วอะผมว่าผมเลือกการกระทำให้หมดกันดีกว่าถ้าตั้งใจจะช่วยผมว่าตำรวจน่าจะช่วยได้ไหมแจ้งตำรวจ เหมือนเดี๋ยวผมต้องแจ้งตำรวจซ้ำป่ะเพราะว่าครั้งแรกมันจะไม่ยอม ใช่ใช่ใช่มันไม่กล้ามันไม่กล้าแจ้งโถเอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเค ถ้าเข้าใจผิดเดี๋ยวแบบเป็นเรื่องใหญ่เนาะ ต้องแบบต้องรอผ่านไปสามสิบนาทีรอบที่สองมา จะไม่แจ้งตำรวจจริงๆงั้นเหรอ ผู้หญิงคนนั้นน่ะสามารถโผล่มาได้ทุกเมื่อแท้ๆแจ้งตำรวจไปกว่าจะไปถึงที่นั่นอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาหลายนาที แต่นี่มันไม่ใช่สถานการณ์ที่จะมามัวรอดูท่าทีไปก่อนไม่ใช่เหรอ ที่อยู่ที่บอกมาตอนที่ย้ายไปเองก็น่าจะอยู่ในประวัติที่คุยกันผ่านมือถือ ที่เหลือก็แค่กดหนึ่งหนึ่งศูนย์เรียกตำรวจถ้าอธิบายสถานการณ์ในตอนนี้ก็บอกที่อยู่ของมุรดะไปตำรวจก็คงรีบไปที่ห้องของเขา หนึ่งหนึ่งศูนย์ เงียบ แต่ว่าผมไม่สามารถทำให้เต็มที่ได้นิ้วหยุดลงเหนือปุ่มโทรหยุดทำไมโทรไปเลยมันเสียเวลาไอ้หนู มันเสียเวลา แจ้งตำรวจ ทำไมโทรตอนนี้จะทำตอนไหนเออรู้ตัวสักทีโทษทีพ่อแม่ฉันโทรมาน่ะเดี๋ยวขอไปโทรศัพท์แป๊บนะโอเคกว่าจะโทรได้นี่กี่โมงแล้วเนี่ย คุณตำรวจครับช่วยด้วย ผมเข้าไปที่ห้องอาบน้ำเพื่อไม่ให้ถูกได้ยินเสียงและกดปุ่มในมือถือ คุณตำรวจครับรับหน่อยเร็วรับดิเออรับแล้ว ตำรวจครับมีคดีหรือว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับโทรติดแล้ว เออคดีครับมีคดี ผมอธิบายสิ่งที่เห็นและบอกที่อยู่ของมุรดาให้กับตำรวจ พอบอกเรื่องราวคร่าวๆแล้วทางนั้นก็บอกว่าจะส่งคนไปหามุระดะในทันทีและน่าจะถึงในไม่กี่นาที ผมคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะถูกมองว่าเป็นแค่การแกล้งกันแล้วไม่คุยด้วยเอาไว้ด้วยแต่ก็โล่งใจที่เขาตั้งใจประสานงานให้ ดีจริงๆที่แจ้งความไปถึงจะลังเลว่าถ้าเกิดเป็นการเข้าใจผิดกันแล้วจะอายขึ้นมาก็เถอะแต่ถ้าเป็นการแกล้งกันโดยที่มุระดะเป็นคนวางแผนเอาไว้คนที่ต้องขอโทษตำรวจก็คือมุระดะเอง ถ้าเป็นคดีจริงๆการกระทำของผมก็ถูกต้องแล้วต่อให้ผิดผมก็ไม่ต้องคิดมากอะไร หลังจากนั้นผมก็ถูกถามรายละเอียดของห้องความสัมพันธ์ระหว่างผมกับมุระดะและสถานภาพของผมกับวิธีติดต่อซึ่งผมก็ให้ข้อมูลรายละเอียดไปตามที่ถูกถาม กว่าจะพูดสายจบก็คงผ่านไปสักห้านาทีได้ ผมออกมาจากห้องน้ำและกลับไปที่ห้องก่อน เอ๊ะทำไมมันช้า ทำไมมันช้ามุระดะยังอยู่เปล่ามุระดะ loading ด้วยอะ พอกลับมาก็พบว่าสายสนทนาของซูมมันตัดไปแล้วผมรีบโทรไปหามุระดะไม่รับ โทรไปอีกสองครั้งสามครั้ง จะโทรไปกี่ครั้งเขาก็ไม่รับ แน่นอนว่าโทรไปหาผ่านซูมไม่ติดด้วยสุดท้ายมันเป็นยังไงกันนะ แต่ไม่ได้คิดเอาไว้ให้ดีว่าหลังจากนั้นจะเป็นยังไงผมไม่รู้ว่าควรทำอะไรและกังวลจนหลายนาทีผ่านไป จังหวะที่จะโทรไปถามกับตำรวจอีกครั้งมือถือก็สั่น ผมรับสายตำรวจโทรมา เอ๊ะ นั่นเป็นข่าวแจ้งว่ามุระดะตายแล้ว เอ๊ะ จังหวะที่ตำรวจไปถึงมุระดะก็ล้มอยู่แล้วเห็นว่าผู้หญิงเองก็สิ้นใจอยู่ข้างเอ๊ะ ฆ่ามุระดะแล้วฆ่าตัวตายเหรอ แม้มุระดะจะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลในทันที แต่ก็ทนไม่ไหวจนกว่าจะไปถึงโรงพยาบาลเอ้าหมายความว่ามุระดะถูกแทงแต่ไม่ตายแต่ว่าตายระหว่างทาง ที่ผมจำได้ก็มีแค่นั้น ถึงนอกจากนั้นตำรวจจะพยายามอธิบายอะไรด้วยแต่มันก็ไม่เข้ามาในหูของผมเลย ถ้าคิดให้ดีมันก็ต้องรู้สิ ถ้าตำรวจเข้ามามันก็ไม่มีทางที่คนร้ายจะไม่คลั่ง คนที่เป็นคนเหนี่ยวไกคือผม การที่แจ้งความมันผิดพลาดอย่างนั้นเหรอต้องทำยังไงถึงจะช่วยเจ้านั้นได้ ฉากจบที่สี่ตายด้วยกัน โอ้แจ้งตำรวจก็ไม่ได้โทรศัพท์ไปหาเอ้ยเมื่อกี้ผมได้ keyword มาเหรอ <laughs> ไม่ทันดูอะ โทรศัพท์ไปหากับส่งเมล อืมโทรศัพท์ไปหาดีไหมอะ แต่ถ้าโทรศัพท์ไปหามันก็ต้องคุยกันอยู่ดีมันจะต่างกันอะไรกันน่ะ เออส่งอีเมลลองส่งอีเมลซ้ำไหมแต่ว่าครั้งแรกเราเคยส่งไปแล้วนะครับแล้วมันผิดพลาดมันเหมือนอีเมลไม่ได้รับอะแถมยังใช่ครับเนี่ยหรือว่าไอ้นี่ป่ะที่มันตอนแรกเลยอะครับที่ที่ผู้หญิงเหมือนกับบอกว่ามาทำอะไรที่โต๊ะของมุระดะแล้วก็ค่อยเข้าไปแอบอะ หรือว่ามันหยิบมือถือมุระดะไปแล้วที่เราส่งข้อความไปเมื่อกี้ว่าแบบ ข้างหลัง มีผู้หญิงซ่อนอยู่อะ ถ้าผู้หญิงมีมือถือก็หมายความว่าโอ้ ลองอีกครั้งไหมเพื่อความชัวร์ ผมอยากจะรู้ว่าผู้หญิงมีมือถือหรือเปล่าต่อให้มีมือถือจริงมันก็ไม่น่าปลดล็อกได้หรือเปล่าหรือว่าหรือว่าเป็นแบบ stalker ที่แบบตามจนหาทางปลดล็อกมือถือได้อะเพราะถ้าอย่างนั้นก็แบบมันเป็นไปได้ใช่ไหมครับที่แบบอ่าอีเมลมาปุ๊บอย่างเงี้ยไปลบก่อนแบบชิงลบก่อนเลยแล้วแบบก็มูรดาก็ไม่ทันดูอะส่งไปอีกส่งไปอีกส่งไปอีก ถึงอย่างนั้นก็ตาม ทำไมอีเมลเมื่อกี้มันถึงไม่ไปถึงกันนะมันมันถึงแต่แบบถูกลบหรือเปล่าแปลกจังเลยนะลองส่งดูเนี่ยครับมันส่งไปว่ามีผู้หญิงแปลกๆแบบซ่อนตัวอยู่ที่ตู้เก็บของอะ แบบนั้นมันก็เท่ากับว่าผู้หญิงก็รู้แล้วว่าเราเป็นคนส่งไปแล้วแบบเรามองอยู่อะเราเห็น กดส่งอีกครั้ง ส่งไปถึงไหมเออเดี๋ยวก่อนนะ เออกดปุ่มอัปเดตอยู่แล้วนะแต่ว่าไม่มาเลยฮะถึงอีเมลอื่นมันจะส่งมาถึงก็เถอะนะส่งไปไม่ถึงแค่เมลของฉันเหรอเนี่ยอืม นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ถึงปกติแล้วจะไม่ได้สนใจนักแต่สถานการณ์มันก็เป็นสถานการณ์นี้ทำให้ผมรู้สึกขนลุกยิ่งขึ้น ผมส่งอีเมลที่มีเนื้อหาเหมือนกันเข้าไปอีกครั้งแต่ก็ไปไม่ถึง เออ จู่ๆมูรดะก็หาวออกมา จู่ๆมันก็รู้สึกง่วงขึ้นมาแฮะนอนแล้วละกันเอ๊ะ เอออะไรน่ะ จู่ๆผมก็ตะโกนออกมาจนถูกตกใจเออคืออีเมลมันยังส่งไปไม่ได้เลยนะ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยถึงจะไม่รู้ก็เถอะนะว่าเป็นเรื่องอะไร ถ้าเป็นเรื่องสำคัญก็จะฟังตอนนี้เลยก็ได้นะก็ผมว่าพูดไม่ได้มันถึงได้ส่งอีเมลไปยังไงเล่า ผมบอกแบบนั้นไม่ได้แล้วตั้งแต่เงียบไป ก็ถ้าการสื่อสารหรือเซิร์ฟเวอร์มีปัญหามันก็หาทางทำอะไรไม่ได้นี่นะไว้พรุ่งนี้ค่อยลองใหม่ก็ได้พรุ่งนี้ ผมจินตนาการถึงฉากในวันพรุ่งนี้ที่มุรดาจะโทรมาด้วยเสียงสบายๆแล้วก็ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างจริงจัง ไม่รู้ทำไมจู่ๆผมก็รู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นอะไรเป็นไม่รอดครับไม่รอด ก็ใช้ชีวิตมาตั้งยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาก็นอนแล้วก็ตื่นซ้ำๆมานับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นคืนไหนที่กังวลจนนอนไม่หลับจะครั้งไหนวันรุ่งขึ้นที่สงบสุขก็จะมาเยือน ในความเป็นจริงแล้วน่ะความกังวลส่วนใหญ่ที่มนุษย์คิดเป็นสิ่งที่จบลงด้วยความเหนื่อยจากการคิดมากเกินไปเท่านั้น แต่อย่างนั้นก็อย่างที่ว่าไปนั่นแหละราตรีสวัสดิ์ล่ะ ไว้พรุ่งนี้ตื่นมาจะดูอีเมลอีกมันไปอะมันไม่รอดอ้าวางสายไปแล้วสายสนทนาจบลง วันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้นจะมาจริงๆอย่างนั้นเหรอ โอ้มุรตะตาย วันรุ่งขึ้นหลังจากวันนั้นผมโทรไปหามุรตะในทันทีแต่โทรไม่ติด ผมเป็นห่วงจนตอนเย็นในที่สุดก็โทรไปหาตำรวจและคืนวันนั้นก็มีการพบศพของมุรตะในห้องไม่รอดจริงๆด้วยเขาถูกแทงที่อกและดูเหมือนจะตายในห้องถ้าอย่างนั้น เวลาคือวันนั้นหลังจากที่วางสายสนทนาไปในทันทีโอ้โทษตัวเองในทันทีเลย วันพรุ่งนี้ของมุรดะไม่มาถึง หลังจากนั้นสองสัปดาห์ผมได้มาที่ห้องของมุรดะ ดูเหมือนครอบครัวของมุรดะจะช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันจนไม่สามารถทำใจได้ ผมที่รู้จักกับครอบครัวของเขาเป็นตัวแทนมาเก็บกวาดห้องให้ประมาณนั้นบางทีนะเอ๊ะหมายความว่ายังไง ที่พูดว่าบางทีก็พบว่าผมเหม่อจนจำอะไรไม่ได้เลย ผมอาจจะเป็นคนเสนอไปทำเองก็ได้เพราะว่ารู้สึกรับผิดชอบต่อความตายของหมอนั่น ดูเหมือนตำรวจจะสืบสวนเสร็จแล้วจึงไม่มีใครอยู่เลยผมเข้ามาในห้องโดยที่ไม่มีการปิดกั้นอะไรและทยอยเก็บข้าวของของมุรดะลงไปในลังกระดาษ แม้คิดว่าห้องดูสะอาดสำหรับเป็นห้องของเจ้าหมอนั่นแล้วแต่ก็รู้ตัวขึ้นว่าพอมีคนตายห้องก็เลยถูกเก็บกวาดให้สะอาดทำให้รู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูก ผมนั่งยืนยืนเก็บของอยู่เงียบจนจู่ๆก็ลุกขึ้นมาแล้วหน้ามืดมือผมไปโดนที่คอมพิวเตอร์จนเมาส์ตก แรงกระแทกนั้นทำให้คอมส่งเสียงทำงานในห้องที่เงียบสนิทดูเหมือนคอมจะเข้าไปอยู่ใน sleep mode บนหน้าจอมีหน้า home ของซูมกับเบราว์เซอร์ของอีเมล สัญชาตญาณของผมบอกในทันทีว่านี่คือสภาพตอนที่มุรดาตาย จะว่าไปแล้วทำไมตอนนั้นอีเมลถึงส่งมาไม่ถึงกันนะ พอเปิดขึ้นมาก็พบว่าในกล่องลับมีอีเมลใหม่ส่งเข้ามา อีเมลเมื่อสองสัปดาห์ก่อนถูกดันไปหมดแล้ว ผมใส่อีเมลของตัวเองลงไปในหน้าต่างค้นหาพอทำแบบนี้แล้วจะสามารถดูอีเมลที่พูดคุยกันในอดีตได้ง่าย แม้รู้ว่าดูตอนนี้ไปก็มีแต่จะกระตุ้นความว่างเปล่าแต่มือมันก็ขยับไปเองตามใจชอบเอ๊ะ พอมองไปที่ผลการค้นหาผมก็รู้สึกแปลกกับสองสิ่ง หนึ่งคืออีเมลที่ผมส่งไปมาถึงทั้งหมดเอ๊ะเอาก็มาถึงปกตินี่อีเมลที่มีเนื้อหาเหมือนกันถูกส่งเข้ามาสามฉบับในช่วงเวลาที่แตกต่างกันซึ่งเรียงอยู่ตามผลลัพธ์ของการค้นหา อีกหนึ่งคือด้านบนสุดของผลการค้นหามีอีเมลที่ผมไม่เคยเห็นอยู่ด้วย นั่นเป็นอีเมลที่ส่งจากมุรดามาที่ผมเอ๊ะมันอยู่บนสุดหมายความว่าน่าจะใหม่สุดหมายความว่าหลังจากสามฉบับที่ส่งไปแล้วมุรดาส่งกลับมา ผมรีบเปิดมือถือของตัวเองยืนยันแล้วก็พบว่ามีส่งเข้ามาจริงๆด้วย มันอยู่ในอีเมลสแปมจนผมไม่รู้ตัวลืมไปซะ ผู้หญิงมีมือถือจริงๆด้วย เนื้อหามีแค่นั้น วันที่คือวันนั้นช่วงเวลาที่กำลังวิดีโอคอลกันอยู่ มุรดาไม่มีท่าทีว่าส่งอีเมลมาหาผมเลย แต่ถ้าคิดจะแอบส่งเข้ามาก็อยู่ในสภาพที่สามารถทำได้ ต่อให้พิมพ์อะไรลงไปในคีย์บอร์ดผมก็คงไม่ได้ใส่ใจ เพราะว่าการที่ทำงานอะไรไปด้วยพลางคุยกันไปด้วยเป็นเรื่องที่ธรรมดาสำหรับพวกผม มุรดาเองก็พยายามจะบอกอะไรกับผมงั้นเหรอ ลืมไปซะ เรื่องอะไรอะ ผมถูกกระตุ้นด้วยแรงกระตุ้นแปลกๆและเริ่มตรวจสอบโฟลเดอร์อีเมลของมุรตะ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนัก รู้ว่าแค่อีเมลเตือนสามฉบับที่ผมส่งไปทั้งหมดอยู่ในถังขยะ ลืมไปซะ เรื่องอะไร มันก็แน่อยู่แล้วเรื่องในวันนั้น ผมอยากจะลืม มุรตะไม่กลับมาอีกแล้ว ไม่ว่าจะคิดยังไงก็ไม่สามารถแก้ไขความผิดพลาดของผมได้ ผมจึงคิดว่าจะลืมไปตามที่อีเมลนั้นบอก เอ๊ะ ฉากจบเจ็ดของดูต่างหน้า มันต้องไม่ใช่ของมุรตะป่ะครับเพราะว่ามุรตะตายอ่ะ ผู้หญิงมันต้องมีมือถือหรือไม่ก็มาใช้คอม แล้วส่งอีเมลมาบอกให้เราลืมป่ะ อีกสองฉากจบ คือมันจะมีฉากจบที่เฉลยทุกอย่างไหมอ่ะคือผมตอนนี้ผมสงสัยมากเลยว่าตกลงมันยังไงกันแน่ ผีไม่น่าส่งอีเมลไหม <laughs> โอเคครับงั้นก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมในตอนนี้ อย่าลืมของฝากครับ บาย